วันนี้ผมมากับเกม Minecraft นะครับมาเล่นชิวๆนะ เอาละผมจะเริ่มเลย ผมควรจะทำอะไรก่อนตอนนี้แล้วกูเกิดอยู่ที่ไหนวะเนี่ยแล้วไอ้ตัวนั้นคืออะไรนะมึงใครเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู วิสัยทัศน์รอบด้านก่อนนะว่า มีอะไรบ้างนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าที่นี่จะไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่ อย่างน้อยก็มีแกะ ผมตอนแรกผมต้องไปตัดต้นไม้ก่อนสินะ โอเค กดนี้เป็นการวิ่ง โอเค แล้วก็กดนี้เป็นการตัด เฮ้ย ไอหมู ตอนนี้ผมควรจะทำก็คือไปตัดไม้ซะ ตามสไตล์เกม Minecraft เหมือนเดิม ตัดไม้แบบโง่ๆ ใช้ชีวิตแบบโง่ๆ อันนี้เล่นใน Nintendo นะ มันก็จะดูแบบ ไม่ค่อยชำนาญหน่อย เพราะว่าคอมไม่ค่อยไหวช่วงนี้ นี่ อุ๊ย ได้ของที่จำเป็นมาแล้ว ซึ่งไอ้กล่องนี้มันเรียกว่าอะไรวะ ลืมละ โอเค crafting table ผมจะ สร้างสักที่หนึ่ง โอเค ผมว่ามันใกล้จะมืดแล้ว ตอนนี้ผมควรจะต้องวางไอ้กล่องโง่นี่ไว้ตรงนี้ วางไง โอเคได้ละ แล้วก็ กูควรทำไงต่อวะเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ผมจะใช้มันยังไงเนี่ย อ๋อ โอเค ได้แล้ว ผมเอาสติ๊กก่อนเลยอันดับแรก โอเค แล้วก็ รู้สึกว่าผมต้องการ ขวานนะ ผมควรจะเอาขวานไว้ตรงไหน นี่ไงขวาน ไม่ได้ว่ะ ขาดไม้อีกอันนึง เอาละ ขวานเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าผมจะต้องใช้ในการตัดไม้ก่อน อันดับแรก ผมจะต้องใช้มันอย่างหนาแน่น เพื่อให้มัน ขุดได้เร็วขึ้น เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้เรียกขุดนะก็เรียกอะไรฟันเฮ้ย เสือชีต้า เฮ้ยมีแมวด้วยเหรอเนี่ย ว้าว เมื่อก่อนไม่มีแมวนะ ทุกวันนี้มีแมวด้วยป่ะเฮ้ย โคตรเอาไปสุด เอ้ยแต่ว่าแกะหายว่ะ ผมว่าคืนนี้เราต้องได้อยู่ในใต้ดิน ยาวๆแน่นอน ควรรีบตัดไม้นะ เพราะว่า ผมจะได้เอามันมาทำเป็นสติ๊กได้นะ ใช่ปะทุกคน ใช่แหละ ผมจำได้ว่า เราจะได้เอามาทำเป็นฟืนได้ด้วยใช้แทนถ่านไปก่อน มันเอามาเผาเป็นถ่านได้ ยังไงตอนนี้ไม้ก็สำคัญสุดสำหรับผมแล้วนะ อ้าวไอ้พวกนี้มันมาเร็วมาก กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันมาแล้วชิบหายละ ลงไอ้เหี้ยแมงมุมแมงมุม ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เจ้าวัว ข้าขอแล้วกันนะ ถือว่าช่วยๆกันไปหยวนๆกัน เอาละคืนนี้ผมจะต้องขังตัวเองไว้ข้างล่างนี้ก่อน หวังว่ามันคงจะไม่ลงมาหาผมนะ อ้าวไอ้เหี้ย มึงลงมาทำไมเนี่ย เอา ลงมาเยอะด้วยโหชีวิตไป ผมแตก จะไม่ได้อยู่บนต้นไม้น่าจะรอดว่ะฮึบโอเคได้อยู่ ผมจะอยู่บนต้นไม้จนกว่ามันจะเช้า รู้สึกว่าทำไมมันเปิดมาแล้วมันไม่ราบรื่นเร็ววันนี้ มันเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้นะฮะวันนี้ โอเคฮ่ามันคงไม่มีอะไรมาเกิดบนนี้หรอก คิดว่านะ อย่างน้อยๆตอนนี้ผมก็น่าจะพอมีชีวิตรอดอยู่ได้จนถึงเช้านะคิดว่างั้น คงไม่ตายก่อน นานเช้ามากผมตอนแรกว่าจะทำแกะก่อนไงเอาแกะมาทำเป็นแบบว่า เสียงอะไรอะ นี่ไง มึงอย่านะ กูบอกเลย มันมาจริง ไอ้เวรนี่มันมาจริง มันมาจริงไอ้ผีเปรตเนี่ย นี่ไงเอาละผมหลังชนฝา ผมสู้ อยู่ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เจอเลยว่ะได้ยินแต่เสียง สักทีเอาละเช้าแล้ว เช้าแล้วเว้ยผมควรออกไปจากนี่ไง Slender Man ใช่ปะมันชื่อ Slender Man ไหม ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ มาดิ มึงมาเลยเวนเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไวจัด มึงไวเกินไปอยู่ที่เดิม โอ้ย กูจะตายอีกแล้ว ไม่ เดี๋ยวนะกินยังไงเนี่ยลืม อ๋อกดค้างโอเค ผมเกือบตายว่ะ เนี่ยเสียงมันยังอยู่ใกล้ๆผมอยู่เลยนะเอาจริง ผมไปก่อนดีกว่า อ้าวมึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย กูนึกว่ามึงไปแล้ว มากินนะ เฮ้ยแมงมุมเอ้ยมึงมาไงก่อนกูถามแค่นั้นแหละ มึงบินมาได้ไง ไอตัวนั้นคืออะไร ทำไมมันขี่ได้ทุกวันเนี้ยกลับมาเล่นใหม่เป็นงงๆไปหมดนะครับรู้สึกมันจะอัปเดตอะไรไปไกลตอนไหนตอนไหนแล้ว ผมยังไม่แบบอะไรอีกโอ้มึงยังไม่ไปจากกูอีกเหรอ โอ้ตาย ไม่ต้องทำอะไรหรอกวันเนี้ย มีแพนด้าก็มี ผมเล่นเกมนี้มาหลาย ชั่วอายุคน ตั้งแต่สมัยหัวเกรียน กูไม่เคยเห็นหมีแพนด้าในเกมนี้ครั้งแรกผมพูดตรงๆนะผมจะทำไงกับมันผมจะทำไงกับมันได้ตอนเนี้ย แล้วดูดิมันจ้องผมแบบ มึงไม่ขยับกูก็ไม่ขยับอารมณ์ประมาณนั้น เฮ้ยผมมีไผ่อยู่เอ้ยมีไผ่อยู่ผมโยนให้มันได้ปะ เอาไปเฮ้ยมันชอบไผ่ดูดิ นี่ เยี่ยมว่ะ ความชำนาญหน่อยนะ เอาละตอนนี้ผมได้ถ่านมาผมต้องการถ่านอีกซึ่งผมจะไม่ไปขุดถ่านไอ้เหี้ยตกใจหมด ไอ้ผีเด็ก ไอ้ผีโง่อย่านะ มึงอย่า อ้าวกูตายอีกแล้ว โดนไอ้ซอมบี้โง่ๆต่อยตายเนี่ย ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยเนี่ยชีวิตโอ้ เฮ้ยมีผีใหม่ ผีอะไรมีแมงมุมด้วยไปก่อนละ ลาก่อนนะ ไอ้พวก ใจจืดใจดำปิดปิด ปิด <laughs> มึงมาได้ไงอีกโอ้ยกูเหนื่อยกับมึงว่ะเอาจริงนะ เลิกตามกูสักทีเถอะ เออตายซะไอ้เวียน ขออนุญาตขุดก่อนตอนนี้ผมทำได้อย่างเดียวคือการขุดผมจะไม่ออกไปสู้กับไอ้พวกนั้นเด็ดขาดขนาดซอมบี้โง่ๆผมยังตายมาแล้ว เพราะฉะนั้น เลิกหวังว่าฉันจะออกไป ฉันจะอยู่ในนี้แหละ เฮ้ยอะไรนั่นน่ะเฮ้ยทุกคน นั่นคืออะไรอ่ะ ดูดิ คืออะไรก่อนเนี่ย ที่นี่คืออะไรอ่ะ พีระมิดเหรออันนี้คือพีระมิดเหรอ ว้าว ฉันเจอพีระมิดในต้นเกมเลยสินะ เออว่ะพีระมิดจริงด้วย มันเป็นสุสานหรือเปล่าเนี่ย มีของอยู่ข้างใต้ใช่ครับโอเค ผมจะลง เจ็บนิดนึง แต่ก็ เกือบตาย เออไม่ กูโดนที่อะไรเนี่ย ผมอยู่บนสวรรค์เหรอ อ้าวไม่ใช่ ไปดูปลาใต้ท้องทะเลดีกว่า ผมว่ายน้ำเร็วมากอะ่ะ ผมคือขั้วแมนว่ะดูไปดูมา ดูดิ ว่ายน้ำโคตรเร็ว สดชื่นจับปลาได้ไหมเนี่ย นี่ต่อยปลาแม่งเลย เอ้าไอ้กูโดนปลาต่อตาย